ยืนได้ไหมต้นหนาวยืนดิ ยืนยืนยืนหน่อยเออยืนได้นะเดินไปเร็วเดินไปเร็วเดินไปหาคนโปรดเร็ว
เอามันเตี้ยเหรอนี้
เดินเดิน
มันไม่เตี้ย
ไอ้ อืม
เอานี้ค่ะเตี้ย
คุณถ่ายเขาหน่อย ถ่ายแนวตั้ง
ทำยังไงให้กลับแนวตั้ง
กดข้างหลังกดข้างหลังเอา
กดข้างหลัง
กดไอ้ปุ่มที่คุณกดอะให้มันไปอยู่ขวามือก่อน เอาคลิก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 เอาไปไหนคลิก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 เอาคนกดคลิก เออ จะเดินนะเดินได้ไหมเดี๋ยวดูดิ เดินได้ไหมเอ้ยไม่ถึง เอาเร็วเร็วคนโปรดคนโปรด ต้นหนาวแล้วสวิงสวิงสวิงไปหาคนโปรด สวิงสวิงสวิง คนโปรดแล้ว
รถไฟรถไฟ รถไฟรถไฟจะไปเลย ตดดัง ถึงไหน
ได้ได้
ค่ะ
ถ้าเหนื่อยหนูต้องไปข้างๆนะลูก อย่าจม
เอามาดิมาใกล้ๆดิ
ต้นหนาวต้นหนาว
ไม่ใช่ทำไงเนี่ย
ต้นหนาว ต้นหนาวนี่ไหน สไลเดอร์เหรอไป ไป โอ้ยไปไกลไปไกล อืม สวิงสวิงไปแล้วสวิงไปแล้วโอ้ยต้นหนาวสวิงใหญ่เลย สวิงไปสวิงไป อืม สวิง อืม อืม
นี่นะคะสระน้ำที่มาริออตระยองนะคะก็คือ กว้างใหญ่ไพศาลมากทุกคนคือยาวมาก ยาวไกลมากนะคะ ใครนะคะที่เบื่อพัทยาแล้วคนเยอะแนะนำให้มาที่นี่เลยนะคะคือห้องราคาดีมากนะคะแล้วก็คนไม่เยอะนะคะคนไม่เยอะเล่นได้เต็มที่สระว่ายน้ำคือให้ดูอีกรอบนี่ เธอมันไกลมากอ่ะเดี๋ยวฉันให้ดูรูป สามีนะจ๊ะกำลังจะเล่นสไลเดอร์แป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะกำลังไปขึ้นสไลเดอร์กันนะคะ เห็นไหมคะ บ้า ไม่ได้ มันสูงเกิน มันแรง นี่นะคะ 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 คือโรงแรม Marriott ระยองนะคะ Marriott ระยองนะคะ แนะนำเลยนะคะ บอกเลย แนะนำทุกคน นี่กำลัง นี่นะคะ ลูกชายกับสามี แล้วก็ เอ่อ ลุงกับหลานนะคะ กำลังไปขึ้นไปสไลเดอร์นะคะ เดี๋ยวจะลงมาทีละคน เธอ Marriott ระยองนะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนหน้านี้ให้ดู ให้ดูหน่อย เธอนั่นสระว่ายน้ำมันไกลแบบ ไกลมากจริงๆนะคะ ไกลแบบ แล้วคือไปขอบสระคือติดทะเลอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะให้ดูทะเลนะ ให้ตอนนี้ให้ดูสไลเดอร์ก่อน ให้ดูสไลเดอร์ แป๊บนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวติดท่านอื่นค่ะ อันนี้ให้ดูต้นไม้ค่ะ ความสวยของต้นไม้ อันนี้สไลเดอร์นะคะ สไลเดอร์ก็คือ อ่ะเด็กโตเล่นได้นะ แต่เด็กเล็กอาจจะต้องมีผู้ใหญ่ด้วย เดี๋ยวดูนะคะ อันนี้ให้ดูก่อนนะคะ ให้ดู ให้ดูเธอบรรยากาศอะ บรรยากาศคือแบบดีมาก ดีมากจริงๆ ดีมากจริงๆ ดีมากจริงๆนะคะ ชอบมาก ชอบมาก คุ้มค่ามาก อ่ะ เดี๋ยวดูนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือลุงกับหลานลงมาก่อนนะคะ ดูลุงกับหลาน ลุงกับหลานลงมาแล้วค่ะ กำลังจะลงมาแล้วนะคะ นี่ กำลังจะลงมาแล้ว ลุงกับหลาน อ่ะ ลุงกับหลานก่อน โอ้ นี่ค่ะ ลุงกับหลาน ต่อไปนะคะ เป็นสามีกับลูกนะคะ สามีกับลูก ต้นหนาวไม่เอาแล้ว ไม่เอาเหรอ นี่ค่ะ สามีกับลูก นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไลฟ์แค่นี้ก่อน ปิดไลฟ์ยังไงอะ ไลฟ์อะ แล้วมันปิดไลฟ์ยังไงอะ <laughs> เฮ้ย ปิดไลฟ์ยังไงอะ ใน YouTube อะ
อ้าว
ปิดไลฟ์ยังไงอะ ทุกคน ทุกคนอ๋อ
ก็ออกเลยป่ะ
อย่างนี้เหรอ ปิดไลฟ์เหรอ Are you sure to want โอเค
เออ N นี่ไง N